สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องปังปอนด์ Channel นะครับวันนี้มีเกมมาให้นางเล่น พอดีไปดูจากพี่อีกช่องหนึ่งมาเห็นเขาเล่นเราได้เอามาถาม นางยังไม่เคยดู
ก็นั่งดูอยู่เนี่ย
ฟังนะ
อืม
ทำไงก็ได้ให้เป็นแปดอ่ะ ให้หยิบสองสองอันได้แค่สองอัน
อืม
ขยับได้แค่สองอันเออ
อืม
ทำไงก็ได้ให้เป็นแปดนะ
ทำไงก็ได้ให้เป็นแปด
นี่นะทุกคน เออถ้าหยิบสองอันแล้วทำไม่ได้ก็คือ จะโดนอะไรถ้าทำไม่ได้
เราอยากทำอะไรอ่ะ
แต่งหน้า ถ้าตัวเองทำได้ก็ให้ตังค์ตัวเองห้าร้อยอ่ะ
แน่ใจ
เออ
ห้าร้อยนะ
เออโอเค
เพิ่มเป็นพันหนึ่งได้ปะ
ได้
โอเค
เออเดี๋ยวมาดูกันทุกคนนะทำได้แต่ถ้าทำไม่ได้ครับ
โอนเลยนะโอนให้เขาเลยนะ
เออ แต่ถ้าตัวเองทำไม่ได้
แต่งหน้ากูเลย
เออให้หยิบแค่สองอันนะ
เออ ให้ให้ให้เตรียมให้เตรียมเปิดสแกนเลยป่ะ
ยังยัง เไม่เชื่อไงก็ทำไม่ได้ทุกคน
<laughs>
เนี่ยเขาจะให้ตัวเองหยิบ
อืม
หยิบได้สองเนี่ยสองจะหยิบอันไหนก็ได้นะเนี่ยทำให้เป็นแปดอ่ะ
อืม
หยิบได้แค่สองไม้นะ
ทำให้เป็นแปด
สองครั้งเนี่ยหยิบได้แค่นี้
แปด แปดเปื้อนน่ะเหรอ <laughs> หรืออะไรวะ
ให้เป็นแปดอ่ะเลขแปดอ่ะหรือแปดหรืออะไรก็ได้
ทำให้เป็นเลขแปด
ก็คือเป็นแปดอ่ะ หยิบได้แค่สองไม้ในเนี่ยหยิบยังไงก็ขยับไงได้
หยิบอะไรก็ได้อะเหรอ
เออไม้ในเนี่ยหยิบคือหยิบได้สองครั้งสองไม้
อืม อืม
เออ จะหยิบให้ทำไงก็ได้ให้เป็นแปดเอายังพร้อมยัง
เออ
อ้าวเริ่ม ถ้ายอมก็บอกยอมนะ ลองจับได้ลองจับได้
ถ้าลองจับ ลองจับได้เหรอ
ให้ให้สองให้ให้สองรอบ
สองรอบ
อ่ารอบแรกลองก่อนนะ อ่ารอบที่หนึ่ง
เดี๋ยวขอคิดก่อน อย่ามาขำอย่าเร่ง
ลองจับได้ สองรอบนะได้แค่สองครั้งนะ
เดี๋ยวได้สองไม้เหรอ
ใช่
อ่ะ
มันจะเป็นแปดได้ไง
เออว่ะ
เออไปแล้วนะหนึ่งรอบนะเหลืออีกรอบหนึ่งนะรอบสุดท้ายแล้วนะ
มันเป็นแปด
ทุกคนมาดูกันส่งกำลังใจเชียร์ให้เจ๊แหววได้แล้วจะได้พันหนึ่งหรือจะโดนแต่งหน้า
เดี๋ยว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 
ยอมเอา
เดี๋ยวใช้สมองอยู่มันต้องใช้เวลา
มันนานเกินเขานับหนึ่งถึง
ไม่
มันจะนานเกิน
สองมือได้ใช่ไหม
ก็หยิบได้ขยับได้แค่สองสองไม้อะเอาง่ายๆเลยถ้าขยับสองไม้ปุ๊บก็คือจบแล้วจะเป็นแปดได้ไง
อ่ะ ก็เนี่ย อ่ะ
มันไม่ได้ต่อกันนี่
ให้ทำยังไง
ยอม
อย่างเงี้ยเหรอ
ยอมยัง
เออ
ให้เป็นแปดนะ
เออ
ดู
ทำไง
นะครับ มากินต่อ
หนึ่ง
นี่นะ
เออ อ้าว จับสองไม้แล้วเนี่ย
ก็ถองไม้ก็หยิบไม้นี้ไงไม้นี้เปิดมานี่ไง
หนึ่ง
ไม้นี้ก็เปิดมานี่ไง
อ้าว
เออแค่นั้นแหละ
แล้วเป็นแปดยังไงอะ
อ่ะแล้วอ่านว่าอะไร
แปด ทำไมไม่บอกว่าเป็นภาษาไทย
เอ้า <coughs> แล้วแจกไหวพริบ
อ้าว ก็แล้วทำไมไม่บอกว่าเป็นภาษาไทยเราถ้าเป็นภาษาไทย
เออไม่ต้องพูดมากดอน เนี่ยทุกคนเดี๋ยวแต่งหน้ามัน
เอาทำไมเธอไม่บอกว่าเป็นภาษาไทยเอาใหม่ดิ
เก็บอุปกรณ์ ไม่ได้
เอาใหม่ ไม่ใช่ทำไมเธอไม่บอกล่ะว่าให้เป็นภาษาไทยให้มันเป็นแปดอะเลขแปด ไม่ไม่บอกอะว่าภาษาไทยนะ
แต่งหน้าไปก่อน
โคตรขี้โกงเลย ให้แค่สองรอบเอง
นี่มาใกล้
อืมเธอ แค่นี้คิ้วก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วอ่ะ อันอันนี้อันนี้มัน
อย่าเลือกอย่าเลือก
ไม่ใช่อันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วมันหมดแล้ว
เออจะเก็บไว้
เธอ อันนี้สีอะไร โอ้มันจะแดงเกินไปไหมน่ะ โห คนเป็นภูมิแพ้เหรอ ตาแดงคนร้องไห้เหรอ
นี่คืออะไร
อืมเข้าตา อันนี้ลิปติก
อันเนี้ย
อันนี้ก็ลิปติก
อันเนี้ย
ที่เขียนคิ้ว
หลับตา
อืม โอ้อย่ากดแรง ทำเป็นหมีแพนด้าเหรอ เนาะ อันนี้จะหมดยังวะ
อย่าไม่ได้ อย่าตามกฎดิ
เขาไม่ได้ทำอะไรเขานี่ ทำอะไรเขาเธอเดี๋ยวเครื่องสำอางเขาหมดแล้วมันนิ่งไหมนั่นน่ะ
อย่าเล่น วันนี้
ไม่ไม่ไม่มันมันหมดแล้ว หืม
อยู่เฉย
หืม หืม เธอ อืมหืม อืมอืมหืมหืมหืม อืม อืมหืม
จอนแดงจอนแดง
อืมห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 ืมอืมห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 ืม
อืมนี่ดิ
อืมอืมฟัน อืมผม
จอนแดง
อืมหน้ากูแดงหมดแล้วมั้งเนี่ย อืม
แสงดวง
เธอมันจะรู้เข้าฟันฉันไหมอ่ะ
ได้ดูเนี่ย อยู่ทางเรา
หมูเหรอ มันไม่เลอะฟันหรอ มันเลอะอะไร มันเลอะอะไรเธอมันแดงเกินไปอ่ะ มึงเล่นแต่สีแดงอ่ะ
หันหันให้กล้องดูดิ
หน้ากูแดงเป็น
หันดิ
คนกินพริกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหปอนถ้ามึงแต่งอย่างนี้นะมึงแค่เอาสีแดงอะ
ไงหน้าดิ
ทาหน้ากูเลยเนี่ย แดงหมดเลย
ไปร้านค้ากันปะ
มึงทำอะไร
ไปร้านค้าปะ
ไม่ไป
ปะ
เออแล้วเขาหาว่ามึงต่อยหน้ากู แต่งหน้าบ้าอะไรของมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอบ
แต่งหน้าไม่มีใครกล้าจ้างมึง
รอบหน้าให้กล้องดูหน่อย สวยไหมคะทุกคน
แต่งหน้าแดงขนาดนี้ไม่มีใครกล้าจ้างมึงหรอก
เดี๋ยวรอบหน้ามีเกมให้เล่นถ้าอยากได้ตังค์หรอพี่หาเกมให้น้องเล่นอีกนะ โอเคทุกคน
รอบหน้าต้องพันห้านะ
เออ
ขึ้นเรื่อยๆอย่างละห้าร้อยนะ
พันห้าหนึ่งที โอเคทุกคนวันนี้แค่นี้แหละ เดี๋ยวไว้หาเกมสนุกสนุกมาให้นางเล่นใหม่